ศาสตร์แห่งเมืองล้านนา ที่มีความเก่าแก่กว่า 700 ปี ศาสตร์การนวดโบราณ ที่ถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยความรู้ที่สั่งสมมากกว่า 10 ปี ความหนักแน่น ขึงขัง แต่ผ่อนคลายแบบลึกถึงเส้น ประสบการณ์ใหม่ที่คุณจะต้องสัมผัส บำบัดอาการปวดหลัง ปวดเอว ปวดไหล่ หมอนรองกระดูกทับเส้น โดยลุงจิ๋วอาจารย์สมศักดิ์อิ่มใจ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนวดตอกเส้นจัดกระดูก ภูมิปัญญาไทยแห่งเมืองล้านนา
นี่ไม่ใช่การนวดเพื่อให้สะใจนะแต่เป็นการนวดจากกระดูกตอกเส้นให้ถูกวิธีครับ รับรองครั้งเดียวรู้เรื่อง
คลินิกชีวรักษ์
เอาละค่ะมีนัดกันเป็นประจำทุกวันพุธนะคะที่เราจะมาเจอกับผู้เชี่ยวชาญนะคะหรือว่าเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการนวดแผนไทยศาสตร์ในด้านการตอกเส้นนะคะหรือว่าภูมิปัญญาแห่งล้านนาไทยค่ะซึ่งมันก็เข้ากับบรรยากาศของเราด้วยวันนี้เหมือนกันนะคะในประเพณีวันลอยกระทงด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่าท่านได้อยู่กับเราตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะมาคุยกันวันนี้ค่ะว่าจะมาแก้ในเรื่องของกระดูกสันหลังหรือหลังคดกันยังไง แล้วก็เรื่องของการใช้ผ้าขาวม้า แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆของคุณลุงนะคะมาพบกับอาจารย์สมศักดิ์อิ่มใจหรือว่าคุณลุงจิ๋วของเรานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลุงจิ๋วครับ
เห็นลุงจิ๋วบอกว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกับเราด้วยสักพักหนึ่งเลยนะ
ลุงจิ๋วไปไหนล่ะครับ
ก็จะไปเชียงใหม่ครับ
อ๋อไป
เดินสาย
เดิน
เดินสายครับ
อ๋อเป็นนักร้องลูกทุ่งเลยลุงจิ๋ว
ครับเสร็จแล้วก็จะไปที่พิษณุโลกด้วยครับ
<laughs> ไม่ เป็นสายกันนะสาย
อ๋อแต่ลุงจิ๋วอยู่พิโลกอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับ
ครับ จะไปพิษณุโลกไปที่สถานีวิทยุพุทธศาสนาแห่งชาติที่พิษณุโลกครับอำเภอดงยาง
ครับ
ค่ะ
บางระกำครับ
อืม
คือเดี๋ยวนะคะอันนี้คุณผู้ชมที่สนใจจะให้ลุงจิ๋วบำบัดเนี่ยนะคะสามารถที่จะโทรมาได้แต่ว่าถ้าเกิดที่กรุงเทพเนี่ยคุณลุงจะอยู่กับเราแค่สัปดาห์นี้
ครับ
ใช่ไหมคะดังนั้นวันนี้วันพุธแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสนใจภายในสัปดาห์นี้คือพฤหัสศุกร์เนี่ยก็สามารถโทรมาจองคิวที่นี่ได้
อืม ครับ อ่ะ อืม
3 4 5จะอยู่ที่พิษณุโลกครับ
3 4 5ไปพิษณุโลก
จันทร์อังคารจะอยู่พิษณุโลก
จันทร์อังคารพุธ
พิษณุโลก ที่วัดดงยางอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะ
อืมอ่านะฮะแล้วก็
นะคะแล้วก็หลังจากนั้นคุณลุงจะไปเชียง
ก็จะ ไปเชียงใหม่ก่อนแล้วกลับมาพิษณุโลกครับ
ใหม่ อ๋อคือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะไปเชียงใหม่
อืม
ตอนนี้จะไปหลังจากเสร็จนี่ก็จะไปเชียงใหม่ครับ
ก่อน
อ๋อ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็3 4 5เนี่ยอยู่ที่พิษณุโลกครับ
ครับ
อืม
อำเภอดงยาง
ค่ะ
อืม
ขอโทษอำเภอบางระกำวัดดง
ค่ะ
อ่า
ยางครับ
ครับ
ค่ะ นะคะสำหรับใครที่อาจจะโทรมาจองไม่ว่าคุณจะอยู่กรุงเทพหรือว่าคุณจะอยู่พิษณุโลกหรือเชียงใหม่ลองโทรมาสอบถามว่าคุณลุงอยู่ที่ไหน
อืม ฮะ อืม ครับ
ได้นะคะอันนี้ที่เบอร์ที่โชว์อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ
อืม
สำหรับการบำบัดอาการต่างๆในการตอกเส้นแล้วก็การจัดกระดูกนะคะเป็นภูมิปัญญาแห่งล้านนาไทยซึ่งการตอกเส้นเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษคือ
อ่า ครับ
Tapping Line เห็นบอกว่าเป็นศาสตร์ที่สืบเนื่องมาประมาณ 752 ปีใช่ไหมคุณลุงคะ
ครับ 700 กว่าปีครับ
700 กว่าปีแล้วนะคะ
อืม
เป็นภูมิปัญญาสมัยเชียงแสน
ครับ
ด้วยนะคะ ก็เป็นภูมิปัญญาทางล้านนาคือทางภาคเหนือ
ครับ
จากภาคเหนือ
สืบทอดกันมายาวนาน คุณลุง เรียกว่ามีประสบการณ์ในการที่จะนวดเนี่ยมากี่ปีแล้วคะ หลังจากที่ไปศึกษามา
ก็ตก10 กว่าปีครับ
10 กว่าปีในการที่คุณลุงนวด
15-16 ปีครับครับ
คุณลุงนวดทุกวันเลย
อืม
ครับทุกวันครับ
10 กว่าปี
ครับ10 กว่าปีครับ
โหมีหน้าคุณลุง fit and firm
อื ม
14-15 ปีได้ครับ
โอ้โห
เนาะแล้วคิดดูดิเป็นคน active ตลอดอะ
อืม
14-15 ปีไม่มีเหนื่อยอะทำตลอดนะคะ แล้วทุกวันแต่ละคนที่เข้ามาบำบัดเนี่ยคือเป็นคนละชั่วโมง ชั่วโมงกว่า
ยังจำชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ
ครับ
วันนี้ศาสตร์คุณลุงจะมาช่วยในเรื่องของแก้อาการ
แก้อาการพวกกระดูกคดกระดูกงอพวกสันหลังเนี่ยจะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แก้อาการให้ตรงขึ้นครับ
อืม
อืมอ่า
นะคะ
แล้ว
คนส่วนใหญ่ที่เขาเกิดอาการกระดูกคดสันอะไรเงี้ยมันงอมันเกิดจากอะไรอะฮะ
โดย
ก็เกิดมาจากหินปูนพวกพังผืดพวกนี้
ครับอืม
อืม
จะอยู่มันไปเกาะได้ยังไงครับ
ก็มันเกี่ยวกับอาหารการกินการพักผ่อนเลยครับ
ครับ
อืมอืม
อืม
หลายอย่างพออายุมากขึ้นมันก็มา
กินไม่ดีพักผ่อนไม่พออืม
อายุมากก็เป็นครับ
อืมนะคะ
ฮะ
หรือการที่เราทำอะไรที่มันอาจจะผิดท่าผิดปกติ
ผิดท่ามันก็จะไม่มีปัญหาครับ
หรือทำซ้ำๆอะไรเงี้ยก็เป็นได้หมดนะคะ
ครับ และจะแก้อาการที่เป็นพวกเข่าด้วยครับใช้สูตรผ้าม้าครับ
อืม
อืม
อืมผ้าขาวม้าเนี่ยสอง
นะคะ
ครับ
ผืน
สองผืนครับ
ค่ะ
อืม
รักษาพวกเข่าครับ
อุ้ยสีเดียวกับผ้า
เออเออ
<laughs> เอ้นี่ผ้าขาวม้ามาอันเดียวกันเลยแนวเดียวกันเลย
ไอ ไอแนวทางที่ลุงจิ๋วใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยมันมีมาตั้งแต่โบราณเลยป่ะครับหรือว่า
มีแต่โบราณครับของ
อืม
อ๋อ
โบราณครับ
ฮะ
คือมันเป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในศาสตร์นี้
ครับครับ
อืม
อ๋อนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณลุงจะมาคิดสูตรใหม่ประยุกต์เองไม่ใช่ มันมีอยู่แล้ว
มันภูมิปัญญาของคนไทยที่เมืองล้านนา
อื
อืม
ของทางลำพูนครับ
ม
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็เลยแล้วคุณลุงมีการตอนนี้คุณลุงมีศึกมีสอนไหมแบบว่าสืบทอดให้คนรุ่นหลังต่อไหมคะ
ก็มีครับมีสอนครับ
อุ๊ยตอนนี้ก็เป็นอาจารย์สอนด้วยใช่ไหมคะ ก็เป็นคนรุ่นใหม่หรือว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนเริ่มมีอายุแล้วคะคุณลุงที่มาเรียน
อืม
ก็ส่วนมากมันมีทุกรุ่นครับ
อืม
ครับ
มีทุกรุ่นเลยครับ
ค่ะ
อืม
เราก็อยากให้แบบคนรุ่นใหม่ๆที่อายุน้อยๆมาเรียนบ้างเนาะนะคะมันจะได้แบบ
อ่า
ดูแบบว่าสืบสานประเพณีไทยแล้วก็คนเขาเรียกว่าไง คนไทยที่เป็นเด็กใหม่ๆเนี่ยก็จะได้มาใช้ทางเลือกหรือว่าเป็นแพทย์ทางเลือกได้เหมือนกัน
อ่า ครับ
ครับ
ใน
อืม
ใช่ครับ
การบำบัดนะคะเพราะเห็นคุณลุงเอารูปให้ดูเมื่อกี้คุณลุงมีเอารูปให้ดูแบบคุณลุงไปออกบูธมาที่ปราจีนด้วยคะ
อืม
ที่เมืองจีนครับ
ที่เอาที่เมืองจีนเลยเหรอ
จากเมืองจีนครับ
โว
โอ้แล้วยังว่าปราจีน
้ไปมาเมื่อไหร่ฮะ
เออ
ไปมา
ออกมาปี3 ปี 4 ปีแล้วครับ
อ๋อ
ไม่น่าจะมีแต่ฝรั่ง
เออ
แต่เมืองจีนแต่ไม่มีคนจีนมานะมีแต่ฝรั่งมานะ
มีฝรั่ง
เป็นฝรั่งพูดนักกีฬาครับ
ฮะ
เออ
สำหรับพูดนักกีฬา
อ๋อปัญหาส่วนใหญ่ของนักกีฬาเขาจะเจอปัญหาอะไรครับ
เออ
ปัญหาพวกเข่าพวกปวดเมื่อยครับ
ครับ
อืมอืมอืม
อืม
พวกเข่าพวกนักวิ่ง
เนาะเขาใช้เข่าเยอะเนาะ
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยเนาะวิ่งเวลามันก็กระแทกกระแทก
อือฮะ
ครับ
แล้วเวลาบำบัดลุงจิ๋วบำบัดยังไงครับ
ก็ใช้ตอกเส้นครับ
อืม
ตอกเส้นจากกระดูก
อืม
ครับอืม
ค่ะเฮ้ยอืม
ก็ อย่างที่เคยสาธิตในการถ้ามีปัญหาที่เข่าไม่ได้ตอกที่เข่าโดยตรงจะตอก
ข้างหลัง
บริเวณไหนฮะ
ก็ตอกไอ้พวกเส้นข้างครับ
ครับ
พวกเส้นข้างแล้วไม่ตอกโดยตรงเข่า
อืมอืม
อืม
ตอกเส้นข้างครับ
ครับ
แล้วก็จากตรงด้านเอวสับข้างหลังด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วนักกีฬาเนี่ยเขามีปัญหากับเรื่องเส้นมากกว่าคนปกตินะ
ครับครับ
ครับอืม
เขายิ่งเป็นอาชีพอย่างเงี้ย
ครับ
ยิ่งจะมีปัญหาเรื่องของ
ใช่
โอกาสที่เสี่ยงความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอื่นๆเยอะมากนะคะสังเกตที่เราเห็นนักบอลหรือว่านักกีฬาทีมชาติอะไรพวกเนี้ยจะมีโอกาสที่เสื่อมไปเร็วกว่าเราเขาถึงต้องเขาเรียกว่าแขวนสตั๊ด
อืม ครับ อืม
แขวนนวมแขวนอะไรกันเร็วเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันมีปัญหาเพราะว่านี่คืออาชีพของเขาแล้วก็ต้องมีมาแก้ตรงนี้บ่อยกว่าคนปกติใช่ไหมคะคุณลุงเนาะ
น่า ครับ ครับ
ก็มีปัญหาสมมติจะเป็นตะโพกเข่าครับ
อืม
มันมาจากตะโพก
อืม
อืม
ฮะ
เนาะแล้วเขาจะมีพวกอะไรเงี้ยแพทย์ข้างสนามอ่ะที่แบบจะเป็นทางภูมิปัญญาเลยที่ไปรอจับเวลานักกีฬาเส้นพลิกหรืออะไรเงี้ยให้กลับมาได้เลยอะไรเงี้ยอย่างเรายังโอดโอยไปหลายวันแต่พอนักกีฬาเขาจะมีแพทย์สนามที่เป็นคล้ายๆแพทย์แผนไทยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับ อ่า ครับ
ครับ
อืม
ดึงปุ๊บ กลับเข้าได้เลย
อ่า
นะคะเออเอาละค่ะ
ครับ
นะคะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ก็มาใช้บริการในศาสตร์ของภูมิปัญญาไทย
อืม ครับ ใช่
ที่ช่วยแก้ได้นะคะในเรื่องของอันนี้จะเป็นนักกีฬาบ้างแล้ว
ครับ
นะคะ
ก็วันนี้ก็พอดีเลยนะครับแล้วก็ได้นักกีฬาท่านหนึ่งนะครับมา ร่วมรายการของเรา
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่แล้วใช่ไหมอ่าเป็น
อ๋อนักกีฬาเป่ากบนะคะให้มันเข้าเทศกาลหรือนักกีฬาหมากเก็บ
อ่า <laughs> ครับ อืม
หรืออะไรนะ
โอเค
นักกีฬา
เออ
<laughs> ตั้งเต
จะต้องมาถามเขาว่าจริงๆแล้วเขามีความเชี่ยวชาญในกีฬาด้านไหนนะครับ
<laughs> ให้เป็นไทยๆไงดูไทยๆนะคะ
เออ นะ
นะคะเอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคุณลุงสาธิตเลยดีกว่าในช่วงหน้านะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
คลินิกชีวรักษ์
ศาสตร์แห่งเมืองล้านนา ที่มีความเก่าแก่กว่า 700 ปี ศาสตร์การนวดโบราณ ที่ถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นด้วยความรู้ที่สั่งสมมากกว่า 10 ปี ความหนักแน่น ขึงขัง แต่ผ่อนคลายแบบลึกถึงเส้น ประสบการณ์ใหม่ที่คุณจะต้องสัมผัส บำบัดอาการปวดหลัง ปวดเอว ปวดไหล่ หมอนรองกระดูกทับเส้น โดยลุงจิ๋วอาจารย์สมศักดิ์อิ่มใจ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนวดตอกเส้นจัดกระดูก ภูมิปัญญาไทยแห่งเมืองล้านนา
นี่ไม่ใช่การนวดเพื่อให้สะใจนะแต่เป็นการนวดจากกระดูกตอกเส้นให้ถูกวิธีครับ รับรองครั้งเดียวรู้เรื่อง
ชีวรักษ์
อ่ะนะครับ
ค่ะ เบรกนี้เราจะมาดูคุณลุงนะคะมาบำบัดกันด้วยวิธีการตอกเส้นนะคะหรือว่าวิธีการจัดเรียงกระดูกตามวิธีการภูมิปัญญาแห่งล้านนาไทยเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าวันนี้จะเน้นในเรื่องของกระดูกหลังคดงอ
อืม ครับ อืม ใช่ อืม อืม
นะคะแล้วก็เรื่องของการแก้ปวดตรงเข่าอะไรเงี้ยเพราะบังเอิญว่าผู้ที่มาเป็นแบบให้เราเนี่ยเป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วย
ใช่ อืม อ๋อ นะฮะ
เตะบอลด้วยนะคะ
เออเล่นตลอดเลยครึ่งควบลูกนะเล่นบอล
ใช่เอ้ยไม่ใช่ เขาเล่นในสนาม
อ๋อเล่นในสนามอ่ะ
ค่ะเอาล่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณลุงโหเตรียมอุปกรณ์ต่อกันเรียบร้อย
อ่า คุณลุงจิ๋วได้มีการตร
คุณลุงดูเป็นเด็กช่างมากเลย
วจสอบกล้ามเนื้อของเคสของเราหรือยังครับ
ครับ
ตรวจ
ก่อนที่จะทำก็ตรวจสอบกันครับ
สอบก่อนเนาะ
ครับอ่า
ว่ากระดูกสันหลังเป็น
นะคะ
นั่ง
ไงบ้างครับ
นี่เป็นนักกีฬา
คุณแคทเชิญนั่งคุณแคทเชิญนั่ง
planking ป่ะคะ
นี่จะมีปัญหาพวกไหล่ตรงคอนะครับก็จะปวดไหล่ตรง
ครับ
ค่ะ
คอกระดูกคดครับ
อืม
ค่ะ
ก็เป็นเอวก็ปวดเอวครับปวดเอวนี่จะลงสะโพกไปถึงปลายเท้านะครับ
อ่า ครับ
ค่ะ
อันนี้ผมก็จะสาธิตทำเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่เสียเวลาครับ
โอ้คุณลุง
ฮะ
ครับ
เด็กช่างนะเนี่ย
เออ
อุปกรณ์เยอะมาก
นี่มีปัญหาพวก กระดูกสันหลังนะ
ฮะ
จะปวดหลังปวดคอ
อ๋อ อ๋อนี่เมื่อคุณลุงจับแล้วคือมันมีปัญหากระดูกสันหลังด้วย
ครับ จะปวดหลังครับตัวเนี้ย
อ๋อพอจับแล้วรู้สึกว่ามันแข็งๆอะคุณลุง
อืม
กระดูกหลังจะคด
อ๋
อ๋อ
จะงอครับก็จะ
อ
จับปุ๊บรู้เลย
ปวดหลัง ครับรู้เลยครับ
อ๋อ นี่เป็นการใช้ ไม้นะคะเป็นค้อนตอกลงบน ไม้ที่เป็นลิ่มนะคะลงบนแนวเส้นของร่างกาย
เป็นลิ่มครับตอก
ฮะ
ตามหลักของการนวดไทยนะคะ
ครับ
การตอกเส้นทำให้เกิดการสั่นสะเทือนตามจังหวะการตอกอย่างจริงๆแล้วดูอย่างเงี้ยเหมือนรุนแรงแต่ว่าจริงๆนุ่มนวล
อืมอ่า นุ่มนวลเพราะว่ามียางไงค้อนก็เป็นค้อนยางแล้วก็ปลาย
ตอกไม่เจ็บครับ
ไม้ก็ยาง
ใช่
เป็นยางก็ไม่เจ็บครับ
ปลายก็มนๆนะคะแล้วก็
อืมใช่
มันก็คือมันไม่ได้ตรงลงไปตรงนั้นมันค่อยๆแบบ
อืม
เป็นแหลมๆครับเฉียงๆ
ถลายไปใช่
ครับ
ครับ
เป็นเฉียงๆนะคะ
อ่า
ลดความตึงของเส้นก่อน
ครับ
แล้วก็กล้ามเนื้อลึกนะคะ
อืม
อันนี้เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนพลังงานในร่างกายใช่ไหมคุณลุงคะ
ครับอันนี้เป็นการที่ตอกแบบ
ให้
ที่หลังคดครับหลังคดหลังงอที่เป็นกระดูกทับเส้นครับ
อ๋อ
แล้วก็กระตุ้นปลายประสาทด้วย
อันนี้ผู้ถูกรับการบำบัดนี่ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันเป็นแค่การสั่นสะเทือน
นี่จะเป็นกระดูกทับเส้นนะฮะก็เราจะตอกลงไปครับก็จะ
อ๋อ
ค่ะ
คลายกล้ามเนื้อออกไปครับ
อ๋อ
ก็คือจะเป็นการรับสัมผัสในคราวเดียวการรู้สึกขณะการรับการตอกเส้นก็คือเหมือนกับมีกระแสไฟ
อืม
วิ่งอยู่ภายในเส้น
ครับ
อยู่ในร่างกายนะคะ
ตัวนี้จะมีปัญหาพวกบดเข่านะครับ ที่เป็นเข่า
นี่นะคะปวดเข่า
อ๋อ
ตัวเข่าก็ใช้ตอกเข่าครับตอกข้างๆ
อ๋อ
ตอกด้านหลัง
อ๋อ
คุณลุงคะแล้วพอตอก สมมติว่าวันนี้ตอนนี้ผู้เลยพี่มารับการบำบัดได้รับการบำบัดตอกเส้นแล้วเส้นเขาหายเลยไหมคะหรือว่าต้องมาอีกไหมคะคุณลุง
ต้องมาอีกครับ
แต่
อืม
ครั้ง
ว่าช่วงหลังจากตอกแล้วเนี่ยจะหายจะดีขึ้น
ครับดีขึ้นครับ คือทำให้ดีขึ้นครับ
ค่ะ
อืมนะ
ค่ะ
แล้วต้องกินยาอะไรควบคู่ด้วยไหมครับ
ไม่ต้องกินยาครับ
อืม
อืม
ตอกอย่างเดียว
ครับตรงนี้ครับ
อืม
จริงๆทำไมเราไม่นวดคุณลุงคะการตอกมันดีกว่าการนวดยังไงคะลุงคะ
ตอกมันถึงเส้นดีครับถ้านวดมันไม่ถึงเส้นครับ
ถึง อ๋อแล้วมันได้เร็วกว่าไหม
อืม
ดีกว่าครับ
ดีกว่าเร็ว
อืม
ดีกว่านวดครับ
กว่าถึงกว่าอืม
ครับ
เนาะเพราะคนนวดถ้าใช้มือนวด
อืม
เดี๋ยวสักพักนึงก็จะล้าไงแต่ถ้ามีอุปกรณ์ช่วย
อืม
จะสามารถบำบัดได้นานเนาะดูท่าทางว่าจะ
อืม ได้ถึง
ตอน
อันนี้
กว่าเร็วกว่า
นี้จะใช้แบบเดี๋ยว
เข้าท่ามาแล้วยังไงครับผมช่วยหรือยังครับ
อ่ะ
ขอโทษเดี๋ยวผมจะจัดกระดูกนิดเดียวครับ
เอาโอเคโอเค
เดี๋ยวจัดก่อนนะคะ
ขอโทษจัดกระดูกนิดเดียวครับ
คือเมื่อกี้คุณลุงเช็คสภาพร่างกายก่อนแล้วว่าแต่ละ
จัดกระดูกครับ
อันนี้คือคุณ
โอ้ยแต่ลุงจิ๋วเวลาตอนนี้เหลือ10
พี่อะไรนะ
กว่านาทีนะยังมีเวลานะลุงจิ๋ว
ยังมีเวลาคุณลุงเหลือ10 กว่านาทีเลยนะ
ครับครับ
ยังไม่ต้อง
คะ
finale ก็ได้ <laughs> เพราะว่า
<laughs> ยังไม่ต้องรีบมากนะ
รู้สึกลุงจิ๋วจัดกระดูกนี่จะเป็นท่าท้ายๆแล้ว
เออเออเออ
อ้าปากนะครับอ้าปากครับ
เออ
อ่า
นี่จัดโอ้โห
อืม ผมสังเกตเห็น แทบจะทุกเคสเลยอ่ะ
โอ้
ต้องแบบว่า
โอ้
อ้าปากนะครับอ้าปากครับ
มีการจัดกระดูกอยู่ในหนึ่งกระบวนการด้วย
เออ แต่อันนี้ดูว่าพี่เขาก็ดูเหมือนกับเส้นตึงหลังแข็งเหมือนกันนะจริงๆ
ใช่
นี่
นะ
ฮะ
ปรับกระดูกคอครับ
เป็นกระดูกคอนะคะ
ครับอืม
คอไหล่
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ยจะได้ยินไหม
เอาตอนนี้นอน
โอ้ยสะใจ
หงายนอนตะแคงครับตะแคงครับ
ตะแคง
โอ้เป็นยัง
ตะแคงครับ
ตะแคงขอดูก่อน
ไงบ้างคะคอยยังคอย
คอยังอยู่ครับ
คอยอยู่ครับ
คอยยังอยู่
แต่อยู่ที่ไหนไม่ทราบ
ตอนนี้จะปรับ สะโพกขาครับให้มีแรงขึ้นครับ
ค่ำคืนนี้นะคะออกไปลอยคอ
อันนี้
เอออันนี้อะไรคะคุณลุง
นี่ปรับสะโพกครับ
ปรับ
ให้มีแรงขึ้นครับให้ขามีแรงครับ
อ๋อ
อ๋อคนนักกีฬานะเวลาเล่นมันก็ต้องวิ่งวิ่งอะไรเนาะ
ครับ จะปวดเข่าปวดสะโพก
ฮะ
คุณลุงเอาอย่าง
โอ้
โอ้
โอ
ย
้
เจ็บข้อมือ
เดี๋ยวก็
ตะแคงข้างครับ
อ๋อไม่ได้เจ็บอันนี้
ผ้ามันหลัง
เจ็บข้อมือ ไม่ได้เจ็บกระโพกนะ ไม่ได้เจ็บกระโพกนะเจ็บข้อมือ
อ่า
นะคะอันนี้ก็
โอ้
อันนี้นักกีฬาเขาจะมีปัญหา
เอาฟังเสียงจะดัง
ใช่ใช่ใช่
เสียงใส่
อ่าอ่า
อย่าง โอ้
โอ้จะได้ยินไหมล่ะ
ยเสียงจะดังนี่เสียงของกระดูกตรงกระโพกนะคะ
นอน
เรีบคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเห็น
เอาละ โอเคนอนอย่างนี้โอเค
อย่างนี้อย่าไปเหยียบเหยียบไปพันพันกันเองนะ
อย่าไปทำเอง
อืม
ต้องคุณลุงแล้วก็คนที่ได้รับการฝึกฝนการศึกษาถ่ายทอดมีประสบการณ์มาแล้วนะคะถึงจะรู้ว่าเส้นไหนกระดูกไงท่ายังไง
ฮะ ครับ อืม
น้ำหนักเป็นยังไงนะคะ
ฮะ ต่อไปลุงจิ๋วจะ
อันนี้ที่มีปัญหากระดูกคดครับจะปรับให้
ครับ
ค่ะ
โกงครับ
อ๋อ
ให้กลมให้กลมๆเลยนะ
คือกระดูกคดส่วนใหญ่เขาจะค้นบริเวณเอวเหรอครับลุงจิ๋ว
โทษนะครับโทษนะครับ มันจะมีปัญหาตรงเอวครับ
ค่ะ
อืมอ่า
ลุงใจเย็นให้เหลือเวลาเยอะ
จะต้องดึงกระดูกขึ้นมาครับ
ผมว่า
คุณลุงยังเหลือเวลาเยอะค่ะ
อ่า
เบาๆนะคะคุณลุง
อ่าค่อยๆค่อยๆขึ้นมา
โอ้ย
อืม
อื
น่าสบายนะท่าเนี้ยน่าจะสบายเออเออ
ม เออน่าจะสบายน่าจะสบายน่าจะสบาย คือหลังจากนวดแล้วเสร็จแล้วน่าจะสบาย
คือโคตรจะงออย่างนี้นะแต่ว่า
คือมันคดแล้วแบบพอมันโดนดึง
กระดูกคดจะดึงจะให้กงขึ้นครับ
นะ อ่า
อ๋อ นี่ท่าใหม่นะคะคุณผู้ชมคะ
ให้แบบ อืม
เป็นท่าใหม่ที่คุณลุงให้ดูกัน แล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ดูแล้วนะเพราะเดี๋ยวคุณลุงจะเดินสายไปเชียงใหม่นะคะ ดังนั้นใครที่สนใจบำบัดเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้แล้วค่ะ
ครับ
จะไปพิษณุโลกกันได้ครับ345ครับ
345ลุงจิ๋วอยู่พิษณุโลก
แต่ วันนี้จะไปเชียงใหม่นะ
วัดดงยางอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับ
อืม ครับ
ที่สถานีวิทยุพุทธศาสนาแห่งชาติ
อย่างนี้ถ้าใครอยู่แถวพิษณุโลกไปหาลุงจิ๋วได้ที่นู่นใช่ไหมครับวัดดง
ครับ
ค่ะ
ยาง
345ครับ
อำเภอบางระกำอืม
บางระกรรม 345นะคะ อยู่พิษโลกนะคะ
ครับ
จริงๆลุงจิ๋วเป็นคนพื้นเพที่พิษณุโลกใช่ไหมครับ
ครับคนพิษณุโลกครับ
คนพิษโลกนะคะ
อืม
ไอ้นี่ตัวนี้ปรับแบบว่าให้แบบคลายกล้ามเนื้อครับ
อ่า
อ๋อ
ผ่อนคลายผ่อน
อันนี้พอ
คลายกล้าม
คลาย
อ๋ออันนี้
เนื้อครับ
อ่า
ก็น่าสนุกดีเนาะ
น่าสนุกนะเป็นเหมือนขึ้นเครื่องแบบสั่นสั่นเอวอ่ะอ่า
เออ ดูแบบสบายเนาะเออเออ
ฮะ
อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนเป็นอะไรมาคะคุณลุงทำท่าเหล่านี้
อาจจะเป็นตะโพกปวดหลังเอวครับตัวนี้
อืม ฮะ
คือแล้วคนที่เขาจะเป็นอย่างนี้ได้คือส่วนใหญ่ก็ต้องแบบออกกำลังกายเยอะเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ครับ อืม
ก็ต้องออกกำลังกายมากๆครับ
ส่วนใหญ่เขาทำอะไรมาคะชีวิต
ส่วนมากก็จะไปใช้ไอ้แบบก้มๆเงยๆมันจะมี
<laughs>
ก้มๆเงยๆอ๋
อาการปวดหลังปวดเอว
อ๋อใช้แรงงานมาก
อ
ใช้แรงงานมากครับ
ออก
อืมฮะ
ก้มเงยยกของออกกำลังกายเป็นนักกีฬาอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า ครับ
จะเป็นบริเวณตรงช่วงนี้เยอะ
ผู้หญิงก็จะมีปัญหาเรื่องน่องเพราะว่าอะไรนะใส่ส้นสูง
ใช่
ผู้ชายก็จะมีปัญหาเรื่องอย่างเงี้ยเออ
เออ มันก็จะมีปวดเข่า
ครับ
อันนี้จะปรับ
ปวดข้อ
ไอ้พวกข้อเข่าครับ
ครับ
ข้อเข่านะฮะ
อืม ปกติเวลาลุงจิ๋วบำบัดที่พิษณุโลกเนี่ยคือว่าอยู่กับ พื้นบ้านเลยใช่ไหมฮะ
กับพื้นครับ
อ่าจะสะดวกกว่า
ที่นั่นจะมีหมอ20กว่าคนครับ
โอ
โอ้โห้
นี่คือ
ลูกค้า ก็ประมาณ 200-300 คนครับ
โอ้โหต่อวันนะฮะ
ครับต่อวันครับ
ว้าว
โอ้โห
เออ
เจ็บ
ไม่เจ็บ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 
<laughs>
อันนี้เป็นการดัดขาที่โคดนะครับ
ปรับ เส้นขาครับ
ฮะ
อันนี้คือกระดูกทับเส้นเหรอคะ
เส้นขาเส้นเข่าครับ
อืม
เส้นขาเส้นเข่าครับ
ครับ
เส้นขาเส้นเข่า
ขาที่มีปัญหาก็เข่า
คือเลือดมันไหลเวียนไม่ดีเหรอครับเลยต้อง
คุณลุงบอก
เลือดไหลเวียนไม่ดีมันเป็นก้อน
มา อ๋อ คือทำให้เลือดเนี่ยมันไหลเวียนเพราะบางคนจะมีปัญหาชาที่ปลายเท้าไงเลือดมันไม่วิ่งลงไปนะ
เออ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  เออ คือแล้วอย่างนี้แสดงว่าแก้เรื่องของกระดูกทับเส้นได้ไหมคะคุณลุงคะกระดูกทับเส้นที่เราจะชาแล้วก็
ได้ครับ
อืม
ที่ชาขาเนี่ย
เออเออเออ
ชาขาเนี่ยช่วยได้ครับ
ฮะ
อ๋อ
ชาขาปวดขา
อืม
ค่ะ
ซีดเลยซีด
ปวดขาปวดเข่าได้หมดครับ
ฮะ
ค่ะ นะคะโอ้
เออ
ย
หัวเราะหัวเราะหัวเราะแสดงว่าสนุกสนุก
โอ้ ย
เดี๋ยวอีกข้าง
เสียงหัวเราะแปลกๆนะ
<laughs> นี่คือเสียงหัวเราะของพี่เลยก็ไม่ว่า
แล้วก็แอะ แล้วก็แอะ แล้วก็หายเสียงหายไปเลย
คืออันเนี้ยลุงจิ๋วดูแล้วว่าร่างกายกำยำสามารถที่จะลดน้ำหนักเยอะได้
ก็เพราะเห็นเป็นนักกีฬาไงอืม
ใช่ถ้าคุณผู้หญิงอะไม่ต้องกลัวลุงจิ๋วจะใช้น้ำหนักในระดับที่เบาขึ้นเบาลงนะไม่ต้องกลัวว่าจะ
ใช่ นะคะ แล้วคุณลุงเช็คแล้วไง
นี่อืม
ว่าเส้นหรือว่า ลักษณะกระดูกเป็นยังไงเมื่อกี้คุณลุงกดเส้นแล้วนะคะ
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
ทาน
เอา
นะอ่า
นะคะ คุณลุงแล้วอย่างนี้ โรคที่ห้ามหรือว่าโรคที่จำกัดมาในการนวดแบบนี้ค่ะคุณลุงมีโรคอะไรที่ห้ามไหมคะ
ที่ห้ามก็เป็นพวกมะเร็งครับ
คนผู้ป่วย มะเร็ง
มะเร็ง
ครับ
ห้าม
มะเร็งห้าม
หัวใจเหรอคะ
หัวใจก็ได้พอได้ครับ
แต่ว่ามะเร็งมันจะมีประเภทที่ยังไม่รู้ตัวว่าเป็นมะเร็งอะสิฮะ
เออเอออย่างนี้คุณลุง
เราก็ต้องระวังหน่อยต้องสอบถาม
อืม อ่า
แล้วเราจะ
ดูด้วยครับ
ต้องสอบถามรายละเอียดดูเนาะดูจาก
ต้องสอบถามเขาก่อนใช่ไหม
ร่างกายผิวพรรณน่าจะสังเกตได้อันนี้ต้องผมช่วยละผม
อืม
ช่วยครับ
เออเออ <laughs> อัน
รู้คิวละรู้คิวละวางไมค์ก่อน
นี้อะไรคะอันนี้อะไรคะเรียงกระดูกใช่ไหมคะ
โอ้เดี๋ยวนะ อันนี้คือจะปรั
อันนี้เป็นท่าเบสิก
อ่า
บพวกเข่าครับดึงครับ
ครับ
ปรับเข่าแล้วต้องดึง
อ่า
อุ้ยคล้ายๆที่
ปรับเข่า
วันนี้ทำไมผ้าขาวม้าสั้น
เขาแบบ
มันสั้นแต่ตรงนี้สั้นหน่อย
วันนี้สั้น
อ่า
ทำไมคะคุณลุง
เอาแขนวางแนบตัวครับ
แสดงว่าคุณลุง
จับ
อ่าโอเค
ไปแบ่งให้ใครมานวดใช่ไหมไปให้ลูกศิษย์คนอื่นต้องแบ่งกันประหยัดผ้าเอาผ้านี้ไปด้วยไหมฮะ
ตึงๆนะครับ
อ่าผมดึงไว้ก่อนนะ
นี่จะดึงพวกขาพวกขาพวกเขานะเขาไอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
พวกขาเนี่ยไม่ดี
อ่า
แล้วคุณลุงต้องมีผู้ช่วยแบบนี้เหมือนกันใช่
แต่
ครับมีครับ
ไหมคะ
ลุงนับให้ผมก็ดีนะหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยเนาะผม
เออ
ตึงๆนะครับตึงๆนะ
จะได้แบบต้านแรงไว้
อื
อ่า
ม เดี๋ยวนะที่คุณลุงบอกว่า 20คนนี่คือที่ไหนนะ
ถึงจะโป้ครับ
ที่ 200อ๋อ
ที่ 200
ผู้บำบัด20ท่านแล้วก็เฉลี่ยมาบำบัดกับลุงจิ๋วเนี่ย200รายต่อวัน
ก็คือมีคุณหมอเนี่ย 20คนแล้วคนมาบำบัด200
ใช่ใช่
200 กว่า
ใช
โอ่
คนใช้ห้มอ20กว่าคน
ที่ไหนนะที่ไหน
อืม
ที่พิโลกครับ
พี่โลกพี่โลก
พิษโลกอ๋อที่จะไปสาม
อำเภอดงยาง วัดดงยางอำเภอบารกรรมจังหวัดพิโลกครับ
อืม ฮะ
วัดดงยางอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
อืม พิษณุโลก
สถานีวิทยุพุทธศาสนาแห่งชาติ
สถานีวิทยุพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งคุณลุงนั้นเป็นหนึ่งในสมาคมของนักวิทยุด้วย
ครับ อืม ครับ
ในชมรมในพระบรม
อืม
ใน
พระบรมราชูปถัมภ์
ราชูปถัมภ์ก็รีบพูดมาก
โอเคตะแคงนี้เลยครับ
นะคะคุณลุงเป็นหนึ่งในสมาชิกด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอคุณลุงได้
อ่า ครับ ไปที่เก้าอี้สีฟ้าเลยครับ
นั่งครับนั่งเนี่ย
อ่ะอันนี้สบายแล้วอันนี้โอเคแล้วหลังจากที่โดนหนักๆไปแล้วนะคะจัดหนักไปก่อน
ฮะ ครับ
เป็นไงคะ <laughs> จัดหนักไปแล้วนี่มาผ่อนคลายอีก
นั่งพ่อครับ
อ่า
ทีหนึ่งนะคะด้วยเนี่ยแหละค่ะ เครื่องอุปกรณ์คุณลุงอันนี้นี่สบายนะ
อันนี้ อันนี้ลุงจิ๋วบอกว่าซื้อจากญี่ปุ่นเลยนะ
เออเป็นไงอันนี้ชิลนะ
ของญี่ปุ่น
อืม
ค่ะ
อ่ะใครสนใจ
อันนี้ค่อนข้างชิลนะคะ
คอร์สนะครับบำบัดอาการก็โทรมาสอบถามได้ครับ 0824406622 แล้วก็
ค่ะ
025541799 นะครับช่วงนี้ลุงจิ๋วคิวแน่นนะครับยังไงถ้าอยากจะบำบัดรีบโทรมาสอบถามจองคิวก่อนเพราะว่าปลายปีเนี่ยเป็นช่วง
ค่ะ ครับ ใช่ค่ะ
high season ของลุงจิ๋ว
ถูกต้องนะคะแล้วก็
นะ
วันนี้แหละคุณลุงจะเดินทางไปเชียงใหม่แล้วนะคะแล้วก็วันที่3
ครับ อืม
4 5 คุณลุงจะประจำอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกวัดดงยางอำเภอระกำ
ครับ บางระกำ
บางระกำนะคะจังหวัด
ฮะ
สถานีวิทยุพุทธศาสนาแห่งชาติ
พิษณุโลก ค่ะสถานีวิทยุพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ
วันที่ 3 4 5
ครับ
3 4 5 ซึ่งเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่า
3 4 5 อ่า ครับ
คุณหมอหรือว่าอย่างคุณลุงเนี่ยนะคะที่เป็นแพทย์แผนไทย20 ท่าน
ฮะ ครับ
กับผู้บำบัด200 คนด้วยกัน
อืม
ที่วัดของหลวงปู่แอลครับ
วัดหลวงปู่แอล
วัดหลวงปู่แอล
ครับ
เชื่อว่าคนพื้นที่รู้จักอืม
ถ้าคน พิษณุโลกน่ารู้จัก นะคะบางทีแม่ไงช่วงวันหยุดอาจจะแบบมีคนอยากจะไปหา
อ่ะ อ่า
อาจจะไปหาคุณลุงในช่วงวันหยุดก็ได้ที่พิษณุโลกเพราะไม่ไกลไง
ได้ได้ ถามชาวบ้านแถวนั้นรู้หมด
ได้หรือโทรมาถามกับเราก็ได้นะคะอ่ะ
อ่านะครับ โอเค
เอาละ โอ้ย
สุดท้าย
สุดท้ายให้รู้สึกว่า <laughs> ความสะ
ลุงจิ๋วฝากกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ จะไม่อยู่หลายวันเผื่อคุณผู้ชมว่าจะคิดถึง
อันนี้ ใช่ เอ อนะคะ
นะฮะ
โอเค <laughs> เป็นความสะใจของลุง
ฝากวิธีการบำบัดแนวทางของลุงจิ๋วหน่อยครับเชิญชวนให้คุณผู้ชมนี่
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวยืนด้วยค่ะเดี๋ยวขอยืนด้วย
มาบำบัดกับลุงจิ๋วกัน
ใครที่มีปัญหาพวกปวดเข่าปวดข้อนะครับเชิญมาได้ครับ
พูดเลย
ค่ะ
ได้ครับ
ผมอยู่ที่สถานี ออกรายการทุกวันพุธครับ
ครับ
วันที่3 4 5 <coughs> เดือนนี้ก็ไปที่ขอโทษเดือนหน้านะครับ
ครับ3 4 5 ธันวาคม
ธันวาคมครับไปที่
สถานี
สถานีวิทยุพุทธศาสนาแห่งชาติวัดดงยางอำเภอบางระกำครับ
วิทยุ ครับ
ค่ะ
ไปกันได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวกลับมาเจอลุงจิ๋วกับเราที่คลินิกชีวรักษ์ได้
นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาฟังมาคุยกับคุณลุงกันนะคะหลังจากที่คุณลุงเดินสายแล้ว
ครับ นะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณลุงมากๆค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณ
ขอบคุณด้วยนะคะในแบบนักกีฬาของเรา
ในแบบของเรานะครับเดี๋ยวยังไม่เต็มคอร์สเดี๋ยวต้องไปจัดต่อ
นะคะ ก็ต้องไปจัดเต็มนะคะเอาละค่ะช่วงหน้านะคะนวัตกรรมความงามค่ะมารออยู่แล้วกระชับกล้ามเนื้อเหมือนกันแน่แต่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติและคนผู้ที่จะมาคุยกับเรานั้นเป็นทั้งผู้ที่เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์มีประสบการณ์โดยตรงจะมาคุยกันในช่วงหน้าค่ะ
ครับ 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 ใช่
คลินิกชีวรักษ์